ข้อมูลที่ได้รับมากที่สุดเลย ให้ตากแดดตอนช่วงแดดอ่อนๆตอนเช้า กับแดดตอนใกล้ๆจะลงและช่วงบ่าย 4 โมงไปอ่ะจนถึงแดดอ่อนๆตอนเย็นอ่ะเป็นช่วงที่ปลอดภัยที่สุด คือไม่ต้องเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งผิวหนังไม่ต้องอะไรเงี้ยมีแต่แบบได้ประโยชน์อย่างเดียว อันนี้ขอพูดในลักษณะของการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะครับ ที่เขาเก็บผลงานจริงนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกเลยคือ ร่างกายเราต้องมีคอเลสเตอรอลก่อนโอเคคอเลสเตอรอลไม่ใช่ของหายาก เป็นของหาง่ายที่อยู่ในร่างกายเราอยู่ในกระแสเลือดของเรา ไอตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยที่อยู่ในกระแสเลือดของเราเนี่ยนะครับ มันจะต้องถูกเปลี่ยนสภาพให้ไปแทรกอยู่ใต้ผิวหนัง การเปลี่ยนสภาพเนี่ยเป็นวิวัฒนาการของยีนในร่างกายเราเลยนะครับ ในร่างกายเราเนี่ยนะบนโครโมโซมคู่ที่ 11 ในตำแหน่ง 11q13.4 มียีนที่ชื่อ DHCR7 ยีนตัวเนี้ยเป็นยีนที่อยู่ผิวหนังชั้นบนสุดเลย ชื่อว่าเคอราติโนไซต์ ยีนตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการเอาคอเลสเตอรอลที่อยู่ในกระแสเลือด เปลี่ยนสภาพให้เป็น 7-dehydrocholesterol เป็นคอเลสเตอรอลชนิดพิเศษที่ถูกแปลงมาไว้ใต้ผิวหนัง ต่างกับคอเลสเตอรอลที่อยู่ในเลือด คือถูกดัดแปลงแล้วให้อยู่ใต้ผิวหนัง และใต้ผิวหนังในที่นี้คือผิวหนังชั้นที่อยู่บนที่สุดเลย คือผิวหนังถ้าเราแบ่งแบบหยาบๆผิวหนังเรามี 3 ชั้น ชั้นบน ชั้นกลางและชั้นล่าง ซึ่งแต่ละชั้นนี้ก็จะมี layer อีกเยอะแยะ เอาเป็นว่ามันเอาไปแบ่งชั้นบนแล้วไปไว้ชั้นบนสุดเลย คือปะทะกับด้านบนที่สุดเลย คือบางที่สุด อะไรมาปะทะจะโดนก่อนเลย 7 dehydrocholesterol เนี่ยที่มันถูกเก็บเอาไว้อยู่ใต้ผิวหนังเป็นคอเลสเตอรอลเนี่ยต้องโดนรังสีที่เรียกว่า UVB ที่ส่องมากับแสงแดด แต่รู้ไหมเวลาที่แสงแดดอ่ะพระอาทิตย์ขึ้นพอมันขึ้นมา แสงมาแล้ว แต่รังสี UVB ไม่มาครับ ในแสงแดดนี่นะ ที่มันส่องมาจากพระอาทิตย์ตอนที่มันกำลังจะเข้าสู่โลกอ่ะมันมีรังสีมา3ตัว มี UVA UVB แล้วก็ UVC UVC ก่อนเลยอ่ะ UVC เนี่ยเป็น UV ที่อันตรายที่สุด มีความรุนแรง ถ้าโดนผิวหนังใครภายในไม่นานคือ DNA damage เลย คือมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นมะเร็งอย่างรวดเร็วเลยนะครับว่าลักษณะคลื่นของมันคืออยู่ที่ 100 ถึง 280 นาโนเมตร อันนี้เป็นคลื่นที่อันตรายที่สุด ฆ่าได้ทุกอย่าง ฆ่าได้แม้แต่แบคทีเรีย ไวรัส สิ่งมีชีวิตทุกอย่าง ทั้งหลายเซลล์ ทั้งเซลล์เดียวฆ่าได้หมดเลย แสงตัวนี้เป็นแสงที่อันตรายที่สุด พระอาทิตย์เนี่ยเวลาที่มันส่องไปสู่ดาวหลาย ๆ ดวงที่ได้รับอิทธิพลจากแสงอาทิตย์อ่ะ ถ้าเกิด UV ชนิด C เนี่ยทะลุลงไปในดาวไหน ดาวนั้นแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้เลย คือมันจะตัดต้นขั้วตัดต้นตอการเกิดชีวิตทุกอย่างเลย เป็นรังสีเขาเรียกว่ารังสีมฤตยูที่ ไม่ให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ มันมากับแสงพระอาทิตย์ แล้วมันก็ส่องมาที่โลก ในโลกของเราเนี่ย ก่อนจะถึงโลกของเรา โลกของเรามันมีชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศตรงนี้เขาเรียกว่าสตราโตสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์เนี่ยเป็นชั้นโอโซนที่มีออกซิเจน 3 อะตอมหนาแน่นมากเลย ทีนี้ชั้นโอโซนตรงนี้ครับ มันจะคอยดูดซับไอ้รังสีที่ผ่านแสงอาทิตย์ลงมาเนี่ยครับ ไอ้รังสีที่รุนแรงตัวเนี้ย มันไม่สามารถจะผ่านลงมาได้ง่ายๆเลย มันถูกชั้นโอโซนดูดซับเอาไว้ มันจึงทำให้รังสี UVC เนี่ยลงมาแทบไม่ได้เลย ลงมาได้ยากมาก มันจึงเป็นเดชะบุญของโลกใบนี้ โลกใบนี้ถูกกำหนดแล้ว แต่ยังเหลือ UV อีก 2 ตัว ก็คือ UVA กับ UVB UVA เนี่ยสามารถทะลุลงมาได้ UVA เนี่ยมีความเป็นอันตรายเหมือนกับ UVC แต่อ่อนกว่า UVC เป็นพันเท่า เป็นสารที่เร่งอนุมูลอิสระทำลาย DNA ได้ แต่เบากว่ากันเยอะ มันจึงทำให้สิ่งมีชีวิตที่ค่อยๆเกิดขึ้นบนโลกเนี้ยจะถูกคัดเลือกเลยว่า ถ้าทนแสง UVA ไม่ได้ตายเลยซะไม่ต้องเกิด แต่ถ้าอะไรที่มีความต้านทานต่อ UVA ได้หรือปรับตัวต่อ UVA ได้ ก็ให้วิวัฒนาการต่อไป UVA จึงเป็นตัวพื้นฐานที่สกรีนตัวแรกเลยว่า อันไหนเกิดไม่ได้ไม่ต้องเกิด อันไหนเกิดได้ก็วิวัฒนาการขึ้นมา UVA จึงเป็นรังสีตัวหนึ่งที่มี